สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับแอดนำเสียงแจ่นแป้นและสไตล์การเล่าข่าวแบบ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาพูดคุยเป็นกำลังใจให้แอดกันเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆ คลิปนี้เรามายินดีกับ LALISA กันค่ะ เมื่อ LALISA MV ที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักน้องลิซ่ามากขึ้น จากไอเดียที่อยากจะนำเสนอตัวตนเนื้อแท้ของตัวเองลงในเพลงในวันนั้น มาสู่ LALISA MV ที่มียอดวิวทะลุ 700 ล้านวิวบน YouTube ในวันนี้แล้วค่ะ เย้เย้เย้ นี่เลยทำให้ LALISA กลายเป็นเพลงเปิดตัว K-POP ที่ทำได้เร็วที่สุดอันดับหนึ่ง และเป็น MV ศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP ที่มียอดวิว 700 ล้านวิวบน YouTube ที่ใช้เวลาเพียง 985 วันทำลายสถิติ MV Solo ของพี่ JENNIE ที่เคยทำไว้ 1,000 วันอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นวิดีโอหญิงเดี่ยว K-POP ที่เร็วที่สุดเป็นอันดับ 2 ที่บรรลุเป้าหมายนี้ ตามหลัง Money Exclusive Performance Video ของ LISA เอง ที่ทำได้ 700 ล้านวิวภายใน 391 วันค่ะ Oh my god ครองจากอันดับ 1 อันดับ 2 กันไปเลยจุกๆ ลิซ่าเด็กสาวจากประเทศไทยที่เดินทางไปทำตามความฝันของตัวเองที่เกาหลี และตอนนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนให้กับ LALISA MV ที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจและความหลงใหลในการแสดงของเธอ มิวสิกวิดีโอนี้ยังคงครองสถิติโลกด้วยการเป็น MV ของศิลปินหญิงเดี่ยวที่มีเข้าชม 24 ชั่วโมงแรกสูงที่สุดในโลก และยังไม่เคยมีใครสามารถลบสถิตินี้ไปได้ มันสุดยอดพีระมิดพิชิตจักรวาลมาก Congratulations ด้วยนะคะ LALISA และแอดขอมาพูดถึงเกี่ยวกับงาน Louis Vuitton Cruise 2025 ที่จัดขึ้นที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนสักหน่อย ที่ถึงแม้ว่าน้องลิซ่าจะไม่ได้ไปเข้าร่วมชมโชว์นี้ แต่ก็ยังมีคนกล่าวถึงชื่อลิซ่าออกมาด้วยค่ะ เป็นตอนที่ทางครอบครัวอาร์โนนำโดยคุณเบอร์นาร์ดอาร์โนที่เดินนำทัพบรรดาลูกๆในตอนเข้างาน ทั้งหนุ่มเฟเดริกและชอนน้องชายของหนุ่มเฟร็ดโดยชื่อของน้องลิซ่าถูกตะโกนออกมาจากกลุ่มคนที่กำลังยืนรออยู่ตรงรั้วกั้น และในขณะที่ครอบครัวอาร์โนนั้นกำลังจะเดินเข้าไปในงาน ก็มีคนตะโกนออกมาว่าลิซ่า LALISA ซึ่งพอคุณเฟร็ดเขาได้ยิน เขาก็มีการยักคิ้วให้ไปหนึ่งกรุประหนึ่งว่าได้ยินแล้วครับขอบคุณนะครับ แล้วก็หันไปยิ้มกับน้องชายซะด้วย ส่วนคุณเบอร์นาร์ดก็มีการชะลอนิดนึง แล้วหันไปฝั่งคนตะโกน แล้วก็ยิ้มแบบไม่ถือตัวเลยค่ะ เน่พวกเธอฉันจะเอาใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาแซวชื่อ แฟนกันถึงขั้นนี้แล้วใช่ไหม แหมโดนแซวในการเรียกชื่อลิซ่าทำเอาทั้งคุณพ่อและคุณลูกยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวค่ะ อ่ะพอย้อนไปดูเหตุการณ์การพูดถึงชื่อลิซ่ามันก็เคยเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งที่ปารีสค่ะเป็นตอนที่คุณเบอร์นาร์ดและหนุ่มเฟร็ดกำลังจะเดินไปขึ้นรถแล้วในคลิปตอนนั้นมีคนพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลได้ว่า Lisa's boyfriend ซึ่งแอดไม่แน่ใจว่าคุณเบอร์นาร์ดเขาได้ยินหรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นท่านยิ้มกว้างแล้วก็โบกมือให้คนที่อยู่แถวนั้นด้วยค่ะส่วนคุณลูกชายก็ก้มหน้าก้มตาอมยิ้มกรุ้มกริ่มขึ้นรถไปอย่างสงบพอจบคำที่ได้ยินว่า Lisa's boyfriend ด้วยค่ะคริคริ และนี่ก็เป็นโมเมนต์ที่มีคนเรียกชื่อน้องลิสใส่คุณพี่เฟร็ดนะคะและความสำเร็จของน้องลิซ่าที่แอดเอามาฝากให้ดูกันในคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรก็เม้นมาคุยกันได้เลยขอให้เช้านี้เพื่อนๆจะแต่เรื่องดีๆและมีความสุขนะคะช่วงนี้ก็มีวันที่ฝนตกบ้างแล้วยังไงเพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะเป็นห่วงจากใจแอดเสียงแจ๋นคนนี้ค่ะกด subscribe like share แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะรักรักรักไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.